สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อส่องคนรักเก่า ชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ชาวธาตุน้ำค่ะได้แก่ชาวกรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคม ชาว มีนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน และชาวพิจิกค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมนั่นเองนะคะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ค่ะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์ค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่ยังคิดถึงคนรักเก่า และยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องคนรักเก่าชาวธาตุน้ำเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ทำไมทุกวันนี้คุณและเขาถึงกลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกัน ขอดูอดีตหน่อยนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ เป็นไพ่หกเหรียญ แปดเหรียญค่ะ หนึ่งถ้วย และเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะ คุณอาจจะ เอ่อ มีคนรักเก่าที่เป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุเดียวกันกับคุณนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ในอดีตที่ผ่านมานะคะ สาเหตุเบื้องต้นตามหน้าไพ่นะ ที่ทำให้คุณและเขากลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกันก็คือ หนึ่งนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มี มีคนมาแย่งมาแบ่ง นะคะ แบ่งความรัก แบ่งเวลานะคะ แบ่งความเอาใจใส่ แบ่งนู่นแบ่งนี่แบ่งนั่น คือความสัมพันธ์หารสองอะ นึกออกปะ ก็ รับไม่ได้ ไม่โอเคนะคะ มีคนเข้ามาแทรกแซงในความสัมพันธ์เนาะ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่สามที่เป็น เอ่อ มือที่สามเอง หรือบุคคลที่สามที่ที่มาในรูปแบบของครอบครัว งาน สังคม หรืออะไรต่างๆที่เข้ามาหารสองในความรักของคุณนะคะ ในความที่ เอ่อ เขาเรียกว่าความสัมพันธ์ของคุณเนาะ ก็เลยทำให้ชาวธาตุน้ำเนี่ยรู้สึกว่า มันไม่โอเค คนรักกันควรที่จะ ควรที่จะเอาเอาเรื่องความสัมพันธ์ มาให้ความสำคัญมากที่สุด เป็นอันดับหนึ่งอันดับสองหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ควร ไม่ควรแบ่งให้ใครไม่ควร ไม่ควรแบ่งอ่ะนึกออกปะอืมนะแต่คือมันแยกกันนะคะคือเวลาที่ให้ก็คือเวลาที่ให้ความรักที่ให้ก็คือความรักที่ให้แต่ถ้าหากว่าสิ่งสำคัญนอกเหนือจากจากความรักที่ชาวธาตุน้ำคิดอะค่ะไม่ว่าจะเป็นงานเพื่อนสังคมหรือก็แล้วแต่มาแย่งเวลาของคุณไปคุณก็ไม่โอเค แล้วก็น่าจะมีการพูดคุยกันอยู่แล้วนะคะเพื่อที่จะแก้ไขความสัมพันธ์แต่ว่ามันมันแก้ไขไม่ได้ก็เลยต้องจบความสัมพันธ์ไปแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะสองนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่หยุดนิ่งความสัมพันธ์ที่เพียรพยายาม ความสัมพันธ์ที่พยายามที่จะทำให้มันดีทำให้มันทำให้มันแข็งแรงเข้มแข็งมั่นคงแต่ มันก็ไปไม่ถึง นะคะหยุดนิ่ง คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้มานานแล้วมันเหมือนกับว่ามันไม่ complete สักทีอะค่ะมันไม่ก้าวหน้ามันอยู่แบบนั้นมันน่าเบื่อ นะคะเลยทำให้ชาวธาตุน้ำเลือกที่จะเดินออกมาแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะอันนี้ก็คืออ่าในอดีตที่ผ่านมานะคะเป็นสาเหตุเบื้องต้นนะตามหน้าไพ่ที่ทำให้คุณและเขากลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอย่างไรนะคะ Hermit ค่ะ The Fool ค่ะ ไพ่ เก้าเหรียญ ไพ่เด็กถือไม้เท้าค่ะ อืมชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นเนาะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะมารู้สึกว่าตัวคุณจะอยู่กับตัวเองมากยิ่งขึ้นให้เวลาตัวเองมากยิ่งขึ้นปลอบประโลมความรู้สึกนะคะ อืมรักษาแผลใจฮีลใจตัวเองเนาะ กลับมารักตัวเองมากยิ่งขึ้นมีเป้าหมายใหม่นะคะในการเดินทางในการศึกษาหาความรู้ในอนาคตความมั่นคงของตัวเองกลับมาโฟกัสตัวเองให้เวลาตัวเองนะคะมากยิ่งขึ้นเนาะคือให้เวลาตัวเองได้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 อยู่กับตัวเองมากยิ่งขึ้นได้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆพยายามที่จะมีความสุขด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ได้พึ่งพาใคร ถึงแม้ว่าในใจลึกๆแล้วคุณก็ยังมีความห่วงใยก็ยัง ก็ยังบางคนก็ยังส่องกันได้อยู่ก็ยังส่องกันอยู่นะคะแต่ก็ไม่ไม่ไม่ได้ยุ่งอะไรพยายาม move on นะคะประมาณนั้น เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า ใน part ของความคิดและความรู้สึก นะคะของ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกกับคนรักเก่าคนนั้นที่คุณคิดถึง นะคะ มาดูกันค่ะว่าคุณและเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของ ชาวธาตุน้ำก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนรักเก่าคนนั้นที่คุณคิดถึงนะคะ มาดูกัน ไพ่แปดถ้วย Lover ค่ะ ไพ่ Hierophant World ค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนรักเก่าที่คุณคิดถึง ตามหน้าไพ่คุณคุณยังรักยังห่วงใยยังปรารถนาดีกับเขาอยู่นะคะ แต่คุณก็คิดว่าตัวเขาคง move on แล้วจริงๆนะคะ ถึง ถึงยังคงคิดถึงคุณยังคิดถึงเขา ถึงแม้ว่าคุณยังคิดถึงเขา แต่สุดท้ายแล้ว ถ้ามันมีการกลับมาจริงๆอะ ตัวคุณก็คิดว่ามันมัน มันคงเข้ากันไม่ได้แล้ว เติมกันไม่เต็มแล้วอะค่ะ เขาก็เติมเขาก็ให้ในสิ่งที่คุณต้องการไม่ได้ เติมเต็มในส่วนของคุณไม่ได้นะคะ ตัวคุณก็คิดว่า คุณก็ไม่สามารถที่จะเติมเต็มในสิ่งที่เขาต้องการได้เช่นเดียวกัน ดังนั้น ตัวคุณรับรู้ความเป็นจริงนี้ดี โอเค มันมีความคิดถึงอยู่ตรงนั้น มันมีความห่วงใยอยู่ตรงนั้น แต่เพียงแต่ว่าคุณก็ยอมรับความจริงแล้วก็พยายาม พยายาม move on พยายามให้เวลาตัวเองอะค่ะในการ ยอมรับ ความจริงนี้ทีละนิดทีละหน่อย นะคะ ไปพร้อมๆกับ กับการเดินหน้าต่อนะคะ อืม แล้วคุณก็คิดว่าเขาก็คง เดินหน้าในในในเส้นทางของเขาไปแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนรักเก่าคนนั้นค่ะ คนที่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคิดถึงคนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ มาดูกัน Strength ค่ะ เด็กถือถ้วย ไพ่ เจ็ดเหรียญ ควีนถือถ้วยค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คนรักเก่าคนนั้นที่คุณคิดถึงนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินค่ะพฤษภกันมังกร นะคะ มีชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกด้วยนะคะ มีชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ เอ่อชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คนคนนั้นคิดแล้วรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขายังเขายัง อย่างที่เมย์บอกเนาะน่าจะมีการส่องกันได้อยู่นะ น่าจะมีการแบบ ติดตามชีวิตของกันและกันได้อยู่ แน่นอนค่ะว่าเขาก็ติดตามคุณเหมือนกันนะคะ คอยมองอยู่ห่างๆ คอยดูอยู่ห่างๆนะคะ เป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ความจริงแล้ว เขาก็ยังอยากที่จะพูดคุย อยากที่จะ สื่อสาร อยากหยิบยื่นความปรารถนาดีให้อยู่เหมือนกันนะ แต่เพียงแต่เขาก็ ก็ไม่ได้ทำอะค่ะ เพียงแต่เขามันมันอยู่ในความคิดของเขา แต่เขาก็ไม่ได้แสดงออกมานะ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะ ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกกับคนรักเก่าที่คุณคิดถึงเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะ ว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมนะคะ เอาคำใบแรกนะคะ ไพ่ Justice ค่ะ สี่ดาบ สิบถ้วย Magician ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์เมย์มองว่าน่าจะ น่าจะมีระยะห่าง สักพักหนึ่ง เงียบๆกันไปสักพักหนึ่ง ในอนาคตอันไกลอะนะคะ ก็ ถ้าหากว่ายังมีวาสนาต่อกันเนาะ ก็อาจจะมีการกลับมาพูดคุยกันอีกครั้ง แต่จะเป็นการกลับมาพูดคุยในส่วนของมิตรภาพที่ดีมากกว่าการกลับมาคบหากันแบบคนรักเหมือนเดิมนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะ ขอคำแนะนำ คิงถือดาบ ไพ่ ไฮพรีเทสค่ะ เด็กถือดาบ และเป็นไพ่อัศวินถือดาบ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่ยังคิดถึงคนรักเก่า ในส่วนของคำแนะนำไพ่บอกว่า ยอมรับความเป็นจริงเนาะ แล้วก็ พยายามที่จะตัดซะ นะคะ เพื่ออะไร เพื่อความสุขของคุณเอง เพื่อสุขภาพจิตที่ดีนะคะ เพื่อสุขภาพใจที่ดี เนาะและเพื่ออนาคตของคุณเอง คนเราต้องเดินหน้าต่อตามกาลแล้วก็เวลาที่มันหมุนเดินหน้าในทุกๆวันนะคะเป็นกำลังใจให้เนาะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดค่ะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ